ครับ
เมื่อวันก่อนนะครับผมไปเที่ยวที่น้ำตก เหวประทุนผมได้พี่คำมวลเนี่ยเป็นผู้พาเข้าป่าไปนะครับแล้วก็ ไปได้พบกับความสวยงามของน้ำตกเหวประทุนแล้วรู้สึกประทับใจมากแต่ระหว่างทางเนี่ยผมเห็นบาดแผลที่ข้อมือของพี่เขานะครับถามว่าเกิดอะไร พี่เขาบอกเขานี่แหละคือคนที่โดนเสือกัด เสือที่เขาใหญ่ที่เคยเป็นข่าวเมื่อ
ปีสี่หนึ่ง
ปีไหน ปีสี่หนึ่งนะครับนี่ครับคือตัวจริงเสียงจริงคือคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นนะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ พี่รักษาตัวนานไหมตอนนั้น
รักษาตัวอยู่ที่โรงโรงพยาบาลหนึ่งเดือนนะ
เดือนเลย
ถูกกัดเมื่อสิบสามมกราออกสิบสี่กุมภาพอดี
ครับ
หนึ่งเดือนกว่า
แต่มันก็ไม่ได้ทำให้พี่รู้สึกเกลียดป่า
ไม่คือไม่เกี่ยวกันก็ไม่เกี่ยวกันที่จะทำให้เกลียดป่า
นะ ไม่เกี่ยว
ครับ
แล้วเกลียดเสือไหม
ก็ช่วงช่วงแรกก็บอกตรงๆว่าแค้นเหมือนกันเพราะว่า
อืม
เราอยู่ดีๆเนี่ยทำไมมันมากัดเรา
อืม
ฮะก็แค้นหลังจากที่มันตายก็โอเคโอโหโอโหสิให้มัน ครับ
อ๋อพี่เล่าให้ฟังหน่อยครับ ไปมายังไงคือ เอ่อปกติแล้วเนี่ยเสือมันต้องอยู่ในป่าแล้วตอนที่เราเรา อยู่ที่บ้านพักใช่ไหม
ฮะ
พี่อยู่บ้านพักแล้วเกิดยังไงเกิดอะไรขึ้นครับวันนั้น
วันนั้นเนี่ยประมาณสี่โมงเย็นผมนั่งซักผ้าอยู่
ครับ
นั่งซักผ้าอยู่สักพักหนึ่ง
ครับ
ก็มีเสียง เสียงกระโจนออกมาจากป่า เสียงกระโจนพรวดออกมาเลยผมก็หันไปดู หันไปดูเห็นเป็นเสือ
สิ่งแรกคิดอะไรตอนนั้นเห็นเป็นเสือเนี่ย
คือจะหนีก่อนคือช็อกตัวเองก็คือทิ้งแปรงแล้วทิ้งแปรงลงกระมังจะจะวิ่งหนี
หลังบ้านพี่เนี่ย ติดดินหรือเปล่า
สูงจากพื้นดินประมาณสัก สักสูงจากพื้นดินประมาณสักเอวเนี่ย
แต่เสือนี่อยู่กับดิน
อยู่กับดิน
เออมันก็โอ้แสดงว่ามันกระโดดเก่งมากเลยเนาะมันกระโดดขึ้นมาหาพี่เลยเหรอ
มัน มันกระโจนขึ้นมาแล้ว
ไอ้ไอ้หลังบ้านพี่นี่มันมีรั้วกั้นไหม
ไม่มีฮะเป็นป่า
เป็นเป็นออกเป็นป่าเลยแล้วก็เป็นไอ้นั่งร้านที่พี่ตอกไป
ครับ เพียงแต่ต่อต่อเป็นชานออกไป
มันกระโจนกระโจนขึ้นมาหาพี่บน
กระโจนมาเลย
ชานเลย
ฮะ
แล้ว
ผมหันไปเจอก็จะลุกขึ้นวิ่งหนีจังหวะนั้นก็ ระหว่างที่ ครึ่งกึ่งนั่งกึ่งยืนมันก็ตบ ตบที่ไหล่
ยังไงพี่มันเอามือไหนตบ
มันกระโจนมาแล้วมือมือซ้ายมันตบ
เหมือนแมวนะ
ฮะ
ตบอย่างนี้เลยครับ
ตบ ตบเหมือนแมวแต่ตบตบแรงมากฮะ
ครับ
ตบเรานี่เซแบบเสียหลักไปเลยตั้งหลักไม่ได้
คือเรากำเราเราก็คงคิดไม่ถึงว่ากำลังขนาดไหนนะเราไม่เคย
ครับ ฮะ
เราเล่าไงต่อครับพี่เอามือไหนรับอะไรหรือเปล่าป้องป้อง
พอพอเสียหลักไปปุ๊บผมก็เซไป
อ่า
แล้วก็มองมองเสือด้วยเสือมันก็ ตะเกียกตะกายกระโจนเข้ามาผมตั้งหลักจะวิ่งหนีก็ดูเสือด้วยเสือมันก็กระโจนเข้ามาก็จะหนีก็หนีไม่ทันละ ผมก็เลยยกแขนมากัน
อ๋อแค่นี้เหรอ
ครับแขนขวามากัน
แล้วไงต่อครับ
คือไม่ไม่รู้ว่ามันจะโดนตรงไหนก็ยกมากันไว้ก่อน
ครับ
ก็โดนที่แขนพอดี
มันมันไงมันงับเหรอหรือว่า
มันก็มันก็งับที่แขนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแผล
โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชมรอย
นี่คือรอยเขี้ยวมันนะ
บาดแผลโอ้นี่เคี้ยวเขางับอย่างนี้
เขี้ยวฮะ
นี่ปากมันเลยใช่ไหมอย่างนี้เลยไหมอย่างนี้ผมนี่เลยปะ
คืองับหลายทีฮะคือมันขย้ำหลายที
อ๋อ
สู้กับมันครึ่งชั่วโมงมันไม่ยอมปล่อย
ครึ่งชั่วโมง
ครับคือปั้มสู้กับมัน ฟ้าขวดฟ้าอะไรมาฟาดหัวมันมันก็ไม่ยอมปล่อย
เหรอครับ
ครับ ก็ทั้งทั้งต่อยทั้งอะไรสารพัดมันก็ไม่ยอมปล่อย
พี่พี่ครึ่งชั่วโมงนี้ มันก็ยังทำอะไรพี่ไม่ได้นะ
นะ มันก็คือมันกัดที่เดียวมันไม่ยอมปล่อย
อ๋อมันงับค้างไว้เลย
ครับมันก็จะลากผมลงบ้านต่างคนก็ต่างยื้อ
เหรอเหรอ
คือปากปากมันยังงับแขนผมไว้แล้ว มันก็จะดึงผมลงบ้าน
คือลากเข้าป่าเหรอนะ
คือใจมันจะลากลงไปกินเลยครับ มันจะลากเข้าป่าไปกินเลย
ตอนนั้นเดี๋ยวนะตอนนั้นมันขึ้นมาอยู่บนชานยังหรือตัวมันอยู่
ขึ้นมาอยู่บนบ้านแล้ว
คือ
คือมันกระโจนมาอยู่บนบ้านแล้วที่ผม
ไอ้ลานหลังบ้านนะนะ
ตั้งรับ ฮะ
โอ้ย
ก็ยื้อกันไปยื้อกันมา มือนี้ก็ทั้งต่อยทั้ง
พี่นี่เต็มที่เลยนะต้องเอาชีวิต
ดันจะเอาแขนตัวเองออกครับ ครับจะเอาแขนตัวเองออกจากปากมัน
ใช่ป่ะ อ่าอ่า
ก็ สุดท้ายคือ คิดว่ามันไม่ปล่อยแน่ก็จะกระชากแขนให้ขาดเลย
อ๋อ
มันจะกระชากออกมาก็มันก็ค่อยๆมาเรื่อยๆมันก็ขย้ำถี่มาเรื่อย
จนมาถึงตรงนี้
ๆจนมาถึงตรงนี้
ยังไงตอนนี้คืองับจะหลุดละ
จะหลุดละผมก็มันก็จะลากลงไปก็สุดท้ายเลยก็ตัดสินใจกระชากกระชาก
ยอมเจ็บแล้วไม่รู้ยอมขาดแล้วล่ะ
ไม่รู้ว่า ยอมยอมเจ็บยอมยอมทิ้งแขนแล้วจะเอาชีวิตตัวเองรอด
อ่าครับ
ก็โชคดีที่ว่าแขนไม่ขาดก็แขนหลุดออกจากปากมัน
แล้วแล้วไงต่อพี่
แล้วเท้าเอาเท้าขวาเนี่ย
อ่ามีโดนปะ
ยันยันไปที่แถวหน้าอกมันโดนโดนเป็นเล็บแต่นี่เป็นเล็บ
อ๋อ อ๋อ ครับครับครับ
ฮะเป็นเล็บเป็นเป็นรอยตบ
ครับ
ยันไปที่หน้าอกมันมันก็ล้มหงายท้องล้มผมก็วิ่งหนีมัน
ถ้ากับว่าโชคดีตรงที่ว่ามันอยู่บนที่ที่ไม่มั่นคง
ใช่ครับมันลื่นมันลื่นมันลื่นกระดาน
ถ้าพี่เข้าป่าไปกับมันนะเสร็จเลยมันทำได้ทุกอย่างเลย
ถ้าอยู่บนพื้นดินถ้าอยู่บนพื้นดินไม่ ไม่มีโอกาสที่จะสู้มันเลยมันมันปั้มเราตาย โชคดีที่ว่าอยู่อยู่บนกระดานแล้วแรงเหวี่ยงมัน แรงของมันยังหมดไปกับความลื่นของกระดาน
ครับ
ครับ
ตอนนั้นพี่นึกถึงอะไรหรือเปล่านึกนึกถึง
ตอนนั้นนั่นผมนึกถึงพ่อแม่แล้วครับ สุดท้ายแล้วคือคนสุดท้ายแล้วที่นึกถึง
อ่า
ครับคิดว่าตัวเองไม่รอดแน่ตายไปจะเห็นพ่อเห็นแม่ไหม
อ่า
คือต้อง ดิ้น ต้องอยู่กับพ่อกับแม่ให้ได้ก็ดิ้นดิ้นสุดๆเลยฮะ
อืม
ต้องเอาชีวิตรอดไว้ก่อน
แล้วแล้วเอ่อมีคนมาช่วยพี่ยังไงฮะหลังจากนั้นละ